ครับสวัสดี FC ครับวันนี้พามาดูการรื้อต้นปาล์มนะครับอันนี้อยู่ที่อำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่นะครับทางภาคใต้ของประเทศไทยเรานะครับ ก็ อันนี้กำลัง ดูวิธีการรื้อต้นปาล์มนะครับก็ น่าจะ ใช้รถแมคโครในการสับนะครับก็ค่าสับคิดอยู่ต้นละ150บาทนะครับ สาเหตุที่ต้องรื้อแบบนี้ก็คือเนื่องจากตัวของต้นปาล์ม ที่โคนจะมีคล้ายๆเชื้อราหรือเห็ดสีขาวเนี่ยครับเนี่ยที่เกาะอยู่ตามกาบของต้นปาล์มเนี่ยครับต้องรื้อออกนะครับ เพราะว่าถ้าไม่รื้อเนี่ยต้นปาล์มจะยืนเป็นสีเหลืองแล้วก็ไม่ได้ผลผลิตนะครับอันนี้ต้องการรื้อเพื่อจะ ปลูกใหม่นะครับ อันนี้รถขุดอยู่ข้างหน้านี่ก็จะเป็นรถขุดซานี่นะครับ SY 204นะครับ ก็ลักษณะก็คือจะล้มต้นลงมาแล้วก็ทำเป็นฟันกัดนะครับตามรูปที่เห็นนะครับ ต้นละ150บาทนะครับได้หนึ่ง22ต้นก็น่าจะ ได้ละ 3,000 กว่าบาท 3,300 3,500นะครับ แต่คนขับต้องคล่องมากนะครับ นี่ลักษณะของปาล์มที่ย่อยออกมาแล้วก็จะเห็นอยู่ข้างรูปข้างหน้านี่แหละครับ เดี๋ยวเข้าไปใกล้ไม่ได้เพราะเสียงดังมากเลยครับ พอดีผ่านมาแถวนี้ก็เลยแวะมาให้ดูนะครับ เนี่ยครับแปลงนี้ก็คือผลผลิตไม่แทบไม่มีเลยนะครับเพราะว่าปาล์มอายุเยอะแล้วแล้วก็ต้นปาล์มไม่สมบูรณ์นะครับ ต้องรื้อทิ้งนะครับเนี่ยครับ ทางเจ้าของสวนบอกว่าเนี่ยครับจะมีเชื้อราขึ้นขาวๆที่โคนแบบเนี้ยครับ แล้วก็จะยืนต้นเหลืองไปเรื่อยนะครับปาล์มก็อายุเยอะนะครับ ปาล์มภาคใต้บ้านเราก็บางแปลงถ้าน้ำดีดูแลดีก็อายุถึง30ปีนะครับ ช่วงที่ให้ผลผลิตเยอะที่สุดก็น่าจะเป็นช่วงที่8ไปถึง15ปีนะครับเป็นช่วงที่ดีที่สุดของปาล์มนะครับที่ชาวไร่บอก นะครับหลังจากย่อยแบบนี้แล้วผมก็ยังไม่แน่ใจว่าเขาจะทำยังไงต่อนะครับ แต่คนขับแมคโครตอนนี้ดูคล่องมากนะครับ เขาจะเกียร์ออกเกียร์ออกแล้วก็จะตัวแมคโครก็คล้ายฟันคล้ายมีดนะครับคมนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูตัวทางปาล์มตัวต้นปาล์มที่เขาย่อยออกมาแล้ว เนี่ยครับลักษณะของต้นถ้าไม่สมบูรณ์ก็จะล้มเนี่ยยอดเหลืองแล้วก็ล้มลงมาแบบนี้นะครับ เนี่ยครับอันนี้คือฟันไอ้ที่แมคโครทำการย่อยต้นออกมาแล้วจะเป็นลักษณะนี้นะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าหลังจากนี้แล้วจะทำยังไงต่อนะครับจะเอารถตักออกจากแปลงไปหรือว่าไถย่อยหรือว่าดันแล้วกองแล้วเผาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ แต่ว่าต้นปาล์มค่อนข้างจัดการยากเพราะว่าใช้เวลานานในการย่อยนะนี่ ลูกค้าบอกว่าต้นละ150บาทนะครับ ที่ทำแบบนี้นะครับ ดูเหมือนถูกนะครับแต่ว่า1ไร่มี22ต้นนะครับแปลงนี้ที่เห็นอยู่ก็น่าจะเกิน20ไร่นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูใกล้ๆเนาะ นะเพราะว่า เราไม่รู้จักกับเจ้าของแมคโครด้วยแต่ขออนุญาตเจ้าของสวนแล้วนะครับก็เลยเดินเข้ามา คนขับเก่งมากนะครับคล่องมากนะครับ ประมาณนี้นะครับ